วันนี้วันนี้มาปล้นรถเว้ย
ไอ้
เวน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  ไม่ได้ไม่ได้โอเค
ก่อนเลยครับคุณวุฒิบอส
ก็เลยนะครับ ซื้อก่อซื้อก่อยังซื้อก่อยัง
นะ
ซื้อก่อยัง
ไม่ได้ซื้อไม่มีไม่ได้ทำอะไรเลย
เนี่ยเห็นไหมข้างล่างไหมข้างล่างมันจะมีนั่นอยู่อะให้ให้ซื้ออยู่
อันไหน
light armor แล้วก็มีกระสุนอยู่
อ๋อที่เจ็ดร้อยหกสิบห้าบาทใช่ป่ะ
อ่าแหละ
แล้วก็กระสุน โอเคเรียบร้อย
นั่นแหละ เอาไหมสองคนไหมสองคนพอไหม
โอเคพอแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ปรับเป็นอะไรวะ normal มั้ง เออช่างมัน normal normal นะ
อืม
กดไปเลย
normal อะเนี่ยเอา hard ไปเลยเงินได้เยอะๆไม่
ไม่ทันแล้วเพื่อนมันมันปรับไม่ได้แล้ว normal ก็ได้เยอะเหมือนกันได้หนึ่ง นี่ หนึ่งจุดห้ามั้ง
หนึ่งจุดห้านี่คือเท่าไหร่
คูณหนึ่งจุดห้า ก็เพิ่มนิดเดียว
และเงินที่เราได้นี่เท่าไหร่และเงินที่เราได้นี่ได้เท่าไหร่
ไม่แน่ใจว่ะ อ่ะมอไซค์นะ
น่าใส่หมวกกันน็อกไม่ได้วะ
เฮ้ยเออไม่ได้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 มอไซค์ไม่ได้อย่าลืมว่ามัน มัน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 อยู่เต็มหมดเลย
ไม่งั้นก็ขับไปถึงแค่ภารกิจไง
หรือไปคนละไปคนละทางเลยไหมหรือว่าไง หรือ
โอเคได้
เอาเพื่อนไป มอไซค์มอไซค์เว้ย
มีปลาแล้วมาสุดดูน้ำลายไม่สกปรกไอ้เหี้ย
เฮ้ยผิดคัน
ของกูอยู่แถวๆนี้เองอะ
ใช่เดี๋ยวเราไปจุดบีไปหนึ่ง รอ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 ก่อน ถ้าเจอปุ๊บยิงเลยนะยิงไว้ก่อนเดี๋ยวมันมันยิงเราเจ็บกว่า
ไม่ยิงเอารถไปเลย เอาต้องยิงเหรอวะ
เอ้านั่นไง ตายเลยนะ ต้องยิงต้องยิงต้องยิง
งั้นก็ต้องเจ็บก่อน
เราไม่ไม่ติดตายนะ โอเคนะเพื่อน
โอเคเพื่อนเพื่อนไม่คิดจะมาช่วยเรายิงหน่อย บายบอส บอสอยู่ไหนละ
อยู่บนอยู่บน โอเคเราตายหมดแล้ว
โอเคเรียบร้อยได้แล้วละ
ไปเรารถละ ไปจุดนั้นหมายนะ
โอ้ยเฮียยังมีตัวนึง
ไปไปจุดจุด เดี๋ยวไปเจอจุดนัดหมายเลยไปกว่าไป
ได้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 โอ้ยด่าไอ้มันยังไม่ต่อสายตรงอีก ต่อบอส
ตายอ่ะ แต่ไม่ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหมให้ช่วยไหม
กูลืมไป มันต้องต่อสายตรงก่อนบอส
ต่อก่อนใช่เหรอเฮ้ย
ตอนกูต่อตอนตอนกูต่อสายตรงเดี๋ยวมันยิงกูนะ
ตายแล้ว เราต้องงี้ก็ตายก่อนงี้ตายก่อนงี้ตายหมดก่อน
เอาไง เอาไงเอาไงไม่รู้ไม่รู้อยู่เข้าไปเอารถ
เฮ้ย เอ็งเอ็งเอ็งตายแล้ววะ
เออ เข้าไปก่อนเลย
มันเริ่มใหม่ได้ป่าวะ
เริ่มใหม่อ่ะเริ่มยังไง
ไม่ได้เหรอเพื่อน คือตอนแรกอะเราต้องแบบไปนี่ก่อน ต้องฆ่าก่อน
ทำให้ภาร
ต้องฆ่าก่อนก่อนที่นั่น
ทำให้ภารทำให้ภารกิจล้มเหลวอะ
ไม่ต้องเดี๋ยวทีเดี๋ยว ต้องไปสองรอบอะ
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น มึงก็ต้องเหมาคนเดียวหมดสี่คันนะ
ใช่ น่าจะไม่ทันว่ะ
ระเบิดทิ้งเลย
ไม่รู้ว่าตายได้ไหมหรือว่าค่อยนั่นใหม่
ฆ่าตัวตายสองรอบอะ
ต้องนั่นใหม่นะ
อ่า
ตูม
เอา
มาเฟลละ
เฮ้ยได้เก้าร้อยเก้าสิบบาท
เออเขาเลิกสิบบาทก็ยังคุ้มเว้ย
เฮียสี่ครึ่งแล้วเหรอ ไว้ไว
เกม เกมแบบฆ่าเวลามากเลย
ไป hard ไป
ปรับ ปรับปรับ hard ปรับ hard เลย
โอเคเรียบร้อยนะ
เออ จัดเพื่อนจัด
จัดไปดิเพื่อน
อ่ะก่อนเลย
เอาไม่ใช่ค่าเวลา กูไม่ทันหายใจทีเหี้ยสี่โมง
เออสี่โมงนะคนเดียวอะ
อยากไปโรงเรียนแล้ววะ
ตั้งเดือนหนึ่งนะ
เออ กูไม่รู้จะทำอะไรเหรอ
เนี่ยเล่นเกมเนี้ยเล่นเกมด้วยกันทุกวัน
เหรอตาย
อัดคลิปทุกวันแล้วมั้ยล่ะ เอาวันละเล่นป่ะเดี๋ยวอัดทุกวันเลย
อัดทุกวัน
เอออัดทุกวันเลยแบบลงแบบจะได้มีคลิปลง เนี่ยบอกเลยเสื้อเสื้อพร้อมอะเสื้อพร้อมกันปล้นอะ
นี่ปล้นรถเหรออ้าวปล้นเออวะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเฮ้ยต้องเป็นคนละคันวะ
ขอไปเองขอไป
เดี๋ยวเออไปเองใช่เหรอไปเองใช่เหรอไปเองใช่เหรอ
ได้ ได้ได้ได้
โอเคโอเคไปเองนะเดี๋ยว
ยืมรถหน่อยครับคุณป้า
เหมือนเดิมนะเดี๋ยวไปฆ่าปุ๊บแล้วก็ไปเจอกันจุดรับรับรถนะ เดี๋ยวไปเจอกันจุดรับรถกัน
แค้นกูแค้นพวกมึงมากกูมาแก้แค้น
<laughs>
รถเชี่ยแล้วขับยากที่ผาย
ตายสองแล้ว ตายหมดตายหมด
อันหนึ่งมีกี่ตัว สวย
ตายตายยังแล้วก็ต่อตรงเลย อืมอดจำไม่ได้อดไม่ได้ว่ะ สักหน่อยดิ ไม่เลือกงานไม่ยากจน
โอเคเรียบร้อย
เราขโมยนะเราขโมยนะ เดี๋ยวไปเจอจุดรับรถเลย
ได้เพื่อนได้เพื่อนขอฟาร์มก่อน
ได้เพื่อนได้ได้
อะไรอะไรอะไร ไปเพื่อนไปเพื่อน เจอกันเจอกันเพื่อนเจอกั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 น
เจอกันเจอกัน
เจอกันที่ไหน
เจอตรงจุดเหลืองเลย
อืมโอเคเพื่อน โอ้ยฉันมา
ดิบเกินรถ มามามา เอาเลยหนึ่งไม้ถึง
โอ้โห
เอาจะถึงแล้วนะ
จะถึงแล้วเหมือนกัน
โอเคเพื่อนรออยู่นะ ส่วนมันมีรอบแบบวะ
ฮะ
มีรอบใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเราเตรียมรถรอเลย มาเพื่อนเดี๋ยวไปคันหนึ่ง
อ่ะวิ่ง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 
เราลงรถอะให้มัน ลงเองเราไปจุด B เหมือนเดิมนะลงจุด A เลย
ได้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 
B ในเมือง
ป้อมตำรวจว่าจุดเอนี่
เออสาว่า
รถไม่มีเสียงเลยนะ
จะเอาว่าล่ะจะเอาจุด A หรือจุด B ให้เลือกให้เลือกใหม่อะ
ได้ได้เอก็ได้
โอเค ระวังนะบอกก่อนระวัง
ได
<laughs> ยิงโคตรเจ็บ
้
จุด B ยะจุด B ยากปะ
ไม่ จุดบีเป็นรถของมาเฟียน่ะ
ไม่ยาก
แต่ว่า ขึ้นอยู่ห้าง อยู่บนห้าง
บนห้องเลยเหรอ
ห้าง
อ๋อบนห้าง
เออ
โอเคเพื่อน ไป หรือ B เอ้ย B B คือสถานีตำรวจป่าวะ
ไม่แน่ใจ
เราน่าจะ B อ่ะดูจากดูจากระยะทาง
ใช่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 เออใช่ใช่จำได้ละ
<laughs> เอาไง เอา B หรือ A
เอก็ได้มาถึงนี้แล้ว
โอเค มาถึงถึงนี้แล้วนะ เตรียมไว้ก่อน ต๊อกกระจกไว้ก่อน ไปถึงยิงอะนะ
เรื่อยๆเรื่อยๆไอ้พวกนั้นจริงๆไม่ต้องยิงมั้งเป็นประชาชนบอกไม่รู้เป็นคนธรรมดาที่มายืนดูดบุหรี่แล้วกูก็ไปยิงใช่ไหมดาวกูก็ขึ้นนะ
<laughs>
จริงๆพวกมันไม่ได้ยิงสู้กูเลยว่ามันเจอกูว่ามันหนีนะ
เออ เออเอองั้นอย่างนั้นดีอยู่ เฮ้ยกระตุก เฮ้ยเราต้องต่อกระจกอีก
ฮะ
คือเราต่อไปสจงอยู่
มันมีอีกใช่ปะ
เรามีเยอะเลย ตำรวจเยอะเลยตำรวจเราเยอะเลย
ทำไมจุดมาร์คหายวะ
เห็นปะ ปั๊ม
ถึงแล้วเหรอ
ยัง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 จะหนีตำรวจอยู่ พอแล้วใช่ไหมรีบมาจุดเหลืองนะเห็นไหมไม่ต้องรอตำรวจ
เอา เอารถเอารถเสร็จแล้วเหรอ
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ทำไมจุดดูไกลจังวะ
เราเรามันอยู่ตรงนี้ไงมันเลยใกล้ ตูม
อืม
อุ้ย อุ้ยโอ้โหเข้าข้างทางเฉยเลยหมดแต่ปาระเบิด
ถึงแล้วสิเฮีย
โอ้ยติดรถติดวะ ชิบหายแล้วเค
นะ กูยังไม่ได้เอารถเลยบอส
รถติดรถติดรถติดชิบหายละ
รถติดยังไงติดกับอะไร
ติดอะติดแบบติดติดเรือไปไม่ได้อะ
อ๋อ ใจเย็นแป๊บนึง เฮ้ย อ๋ออยู่ฝั่งนี้ เจ้าจ๋ามรถไม่มีคนเฝ้าเลยบอส
เคว่าต้องนั่นไหมวะนั่นไหมวะเพื่อนไม่ได้วะ
แล้วมัน ทำไม
รถมันบั๊กอะ
อยู่ไหนละ
เราตายเราตายเหรือไม่ได้ไม่ได้
โหนตึกแม่งเลยสัตว์
เราต้องต้องใช้ระเบิดอะระเบิดระเบิดป่าวะ
ไม่ต้องบอสเดี๋ยวกำลังไป เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหม ไปได้อยู่ปะ
รถ รถรถรถมันรถมันไม่อยู่อะรถมันอะรถมันแบบเกยอะ
เกยกับอะไร
เกยกับไอ้นะชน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 หน่อยชนหน่อย
ได้ได้กำลังไป
มีวิธีละ
อยู่ข้างบนนะ
มีวิธีละมีวิธีละ
ได้ยัง
เราลองลองดูกันได้ปะ ได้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 
ได้แล้วเหรอ
ได้ได้ได้ไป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 เลย
โอเคโอเค
เมื่อกี้ระเบิดอย่างเงี้ยมันเกยขึ้นไปหมดเลย
นี่คันนี้เสร็จหมดเลยเหรอหรือว่ามีอีก
น่าจะหมดแล้วละเพราะเวลาไม่มีละ ไปเจอจุดรับรถเลยนะ
โอเคโอเค
โอเคครับ
เอาเฮียจุดหาย ไป
รอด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 
รอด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 จะรอดไหมนะ น่าจะรอดแหละ
ต้องรอดแหละ
อืมต้องรอดแหละ
เตรียมจอดเลย
โอ้เฮียข้างหน้ามีรถตำรวจอยู่ต้องขับตามเนาะช้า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 
โอเคเรารอดละ
ๆน่าจะรอดเหมือนกันมั้ง
โอเคเพื่อนสวยงาม ได้ไหมถ้าไม่ไม่ไหวถ้าไม่ไหวเดี๋ยวไปช่วย
ขับตาม ขับตามหลังรถตำรวจอยู่
ไหวใช่ไหม
อ้อยรอดละ เรียบร้อยง่ายๆ
โอเค
เอาเฮีย
ไหวใช่ไหม
กูโดนอะไรเหรอ เอ้าเมื่อกี้กูรอดแล้วเดี๋ยวกูโดนอะไรเหรอ
ลงมาดิ
กูสบตากับตำรวจแน่เลยนะ
ใช่เหรอเดี๋ยวเราไปช่วยมันเดี๋ยวเรามีรถรถขนดินอยู่เดี๋ยวไปชนให้
อ่าได้ได้ ได้ละได้จะถึงละ น่าจะรอดแหละรอดแหละ
โอเคเพื่อนถ้าเพื่อนเข้ามาเดี๋ยวเราชนได้ชนตำรวจได้ รถรถเราใหญ่มาก
โอเคเข้ามาเลยเพื่อน
เข้าเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวดักให้ ตรงมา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 เลย
รอตำรวจจะเข้ามาเหรอ
ตรงมาตรงมาตรงมาเลยเดี๋ยวเคลียร์ให้ตรงมาเลย
เอารอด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 
ไปเลย ไปเลยตรงมาตรงมาเลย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  เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ตำรวจให้
เก็บรถไหนวะ
รอให้ให้มันดันดันหมดก่อน ดันหมดยัง
ยังยัง
รอรอรอ
ไอ้รถมึงเท่ว่ะ
แต่ยืนมาละยับยืนมาละ
หมดละ
หมดละเออจอดเลย
ยัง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 
โอเคโอเคโอเค
ใกล้ละใกล้ละ
สามนาทีเหลือสามนาทีเหลือ
เรียบร้อย
สวย ได้เท่าไหร่วะเสียงตายอย่างงี้ ขอสองหมื่นได้ป่ะ โอ้ยหมื่นเก้า แต่ว่าค่านึกไปก็ครบครบแล้วสองหมื่น
เอ้ย
ดูขึ้นเลยวะ
เออสิบแล้วเว้ยเออสิบแล้วเว้ย ไปไหนต่อ
สี่ไม่ที
ไอ้เครื่องบินกูไม่สำเร็จเครื่องบินเราไม่ทำไม่เสร็จเทีย
เครื่องบินเราไม่ได้ไปด้วยกันใช่ป่ะ
เออ
ไปจัด